นับตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมรุ่งราวีสังเตอร์ครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัด
ร้อยยี่สิบสามครับ
มาสอบครั้งแรกเป็นไง
ก็เกินจุดศูนย์ห้า
น้ำหนักนี้เราคุมมากี่โล
ก็สามโลสี่โลครับ
ซ้อมอยู่ไหนครับ
ซ้อมซ้อมอยู่ที่สวนน้ำทานคีรีครับ
ครับผมคุณพ่อคุณซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีวุฒิกรมีเพชรคีรีหลาย ๆ คนครับในค่าย
ไฟต์นี้เก็บตัวมากี่วันเนี่ย
ก็เดือนกว่าครับ
เดือนกว่า แล้วที่ยังมีรายการตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ขยับมาวันนี้เจอกับ
ใครครับ เจอกับอ่าเฮอร์เบอร์
เฮอร์เบอร์เอาละไม่รู้จักไม่เคยเห็นเลยวางเกมวางแผนไงดี
เฮอร์เบอร์ผมไม่ก็ไม่ ไม่รู้จัก ครับผม ก็ดูเกมบนเวทีครับ
เออคิดว่าฝีมือความเป็นมวยเราน่าจะดีกว่าเนาะ
ครับ ครับผม
แล้วเราได้เห็นคู่ชกมั้งยังเนี่ย
ยังครับ
เอาหนักใจเลยทีนี้
ในเทปก็ไม่มี
เออ แต่เราก็ซ้อมมาเต็มที่
เต็มที่ครับ
ล่าสุดชกที่ไหนมา
ชกอยู่ที่กระบี่ครับ
เป็นไงวันนั้น
อันนั้นก็ไปแพ้กับพี่เพชรอพิมลศรีครับ
อ่าโอ้โหเจอระดับเพชรอพิมลศรีวันนี้ไม่น่ากลัวเฮอร์เบอร์นะ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุสิบแปดครับ
คนจังหวัด
กระบี่ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่
ก็หกสิบครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครบเครื่องครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
หกสิบเจ็ดครับ
เราชกมวยรวมๆเท่าไหร่ครับ
ประมาณหกสิบได้ครับ
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ผมจะทำให้ทำไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
ขอบคุณครับอ่าโอเค What's your name
Mehrdad.
Bird Dad come from
I- Iran.
Iran How old are you
How old you? 22.
22 Okay you come from Iran
Thank. Okay.
uh how much your weight when you're free when you eat full how much when you eat full how many kilo
Fight. Fight. Fight in
50
15.
50 how how 50
Win 10. Lose.
52 53
Okay.
kilo kilo how many kilo when you are eat real free free real free free
How many kilo? 56.
six sixty
Okay.
oh how many fight in Thailand
How many fight? 15.
15 fight win how many win
10.
10 win oh you ever see him before ever see him before no
Yes. No.
okay uh tell something for your fan club today
Today. Okay.
cheer cheer sell something for your fan club
Noise.
โอเค
Cup to cup.
สู้ไหม สู้นะ โอเคขอบคุณครับ
Thank you.
โอเค เอาซ้อมไหน where you training ยกซ้อมอยู่ที่
ที่ยิมไฟเนชั่นหัวหิน
ไฟเนชั่น
Fight Nation.
โอโอเค โอเค
Hua Hin.
โอเค โอเค โอเค.